นะครับตอนนี้ เวลาสามทุ่ม
ไม่ได้
สามทุ่มสามทุ่ม กินอะไรผิดปกติก็บอกนะครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืน ไม่ได้สามทุ่มนะครับเที่ยงคืนสามสิบสองนาที
จะเอา
ไฟก็ยังเปิดอยู่เนาะ เราไม่ได้ลงมานานแล้ว
อะไรกับเพื่อนไป
ปิด ปิดไฟสักหน่อย
เล่อะไรกับ
ปีนี้นี่ตายแล้ว
ทำไม่มา
เปิดไฟดีกว่ามันไม่มงคลว่ะ เที่ยงคืน
ตามสองนาที
คือสองสองนาทีครับไฟก็ยังเปิดอยู่ เตนนำไอ้นายนำเตนเตนเหลืองเตนเหลืองหลัง
เฮ้ยจะอะไรกัน
นุ่นดูเลย
ไม่รู้เจ็บ
ไอเตนคุณดูหลังสุดไอเตนคุณดูหลัง
เราก็ต้องไหน โอ้มีการซูมด้วย
แสงไม่มีเลย แสงผมไม่มีนะครับ ผมแสงมือแป๊บ นี่ ลงไฟ ยาสปี มีข้าวมียูวาโยมีโอเคครับ นี่พอเปิดไฟพอเปิดไฟนี่สว่างเลยนะนำเลยครับนำเลย
จะลุกแล้วแค่นี้นะ
ใช่แล้ว โคตรปีไว้นุ่น
หนูคนเด็กข้างทางเลย
ไม่ดูบอลมี
ข้างหน้าไม่มีอะไร
ผมก็ซูมนะครับ ไม่ชัด
ชี
มันจะเจออะไรแปลกๆมันจะเจออะไรผิดปกติอะยึด
ติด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 
นี่มันไข่วะ
ซูม ไม่มีใครนี่หว่า
คนอยู่กลางอะไรนุ่นก็บอกกัน
คนกลาง
คนกลางอะไรโดน คนล่างกับคนหน้าจะไม่ค่อยโดน
เจอ
เวลานอนเหมือนกันนอนกลางจะโดน นี่ครับสภาพคนนอนกันมาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่นอน
แต่ไม่ได้ยินเสียง
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกแดงเลยสัส
แต่แค่คำ
นี่เป็นที่สว่างนะครับไม่ต้องกลัว ข้างบนจะมืดนะครับ
มืดโคตรจริงแหละ
ไม่ต้องลงไปเด็กเด็กเด็ก นาน
ชุดกัน yes ดี
อย่ารีบสิครับ
No one to army army
นี่ก็ยังไม่นอนเลย
right here.
ดีก็ไม่นอน โอ้นี่ ยังไม่นอนอีกเหรอบางทีเขาเอาแฟบกันเป็น
แม่สั่งให้ขึ้นห้องแล้วอ่ะ
ห้องของนนท์นะครับ
แม่สั่งให้ขึ้นห้องแล้ว
โอ้ โอ้ยอย่ารีบดิ
แม่สั่ง